คือบอกว่า
ไม่ได้ว่าได้ยังไงก็มาหยิบอยู่แล้วไม่ได้เปิดด้วยไปกอกล้องดู
มีชีวิต
ถ้าเปิดอ่ะ ถ้าเกิดเปิดแล้วเอาเรื่องได้เลย พอดีไม่ได้เปิดค่ะหยิบมือเดียวมือนึงถือถุงอยู่จะเปิดได้ยังไง
ก็เพิ่งไปปิดลงไปเมื่อกี้นี้เองมันคงไปเปิดพอดีดู
ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดค่ะไม่
ต้องบอกว่ากำลังเป็นที่ถูกพูดถึงค่ะในโลกออนไลน์หลังจากที่มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในย่านตึกแดงวินเทจจตุจักรหลังจากที่มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งค่ะโพสต์เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เจอมากับตัวเองขณะที่พาครอบครัวค่ะไปเดินซื้อของแต่ว่ากลับถูกแม่ค้าร้านหนึ่งค่ะตะโกนด่ากลางตลาดจนเจ้าตัวเนี่ยต้องหยิบมือถือค่ะแล้วก็ขึ้นมาอัดคลิปและกลายเป็นดราม่าร้อนแรงอย่างที่เห็นกันในตอนนี้ค่ะโดยทางด้านผู้โพสต์ค่ะเล่าว่าตอนนั้นค่ะเธอเนี่ยเพียงแค่หยิบกล่องเหล็กใบหนึ่งขึ้นมาดูพร้อมชูให้ลูกดูค่ะพอคิดว่ากล่องนี้เนี่ยมันน่ารักดีแต่ทันใดนั้นเองค่ะก็มีเสียงแม่ค้าตะโกนดังมาว่าไม่รู้ถามได้นะจะได้ฉลาดทำให้เธอเองเนี่ยต้องรีบวางของสิ่งนั้นลงพร้อมตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่สุภาพค่ะบอกว่าค่ะถ้าอยากรู้เนี่ยเดี๋ยวถามนะคะแต่เรื่องค่ะกลับไม่จบเพียงเท่านั้นเพราะว่าทางด้านแม่ค้าเนี่ยพูดต่อทันทีว่านั่นมันกล่องใส่ซูชิไม่ซื้ออย่าจับมีป้ายห้ามจับอยู่ไม่เห็นเหรอโดยฝ่ายลูกค้าเองค่ะก็ยืนยันว่าบริเวณที่หยิบเนี่ยมันไม่มีป้ายห้ามจับซึ่งเธอมองแล้วแต่ว่าไม่เห็นค่ะมีเพียงป้ายขอบคุณที่ซื้อสินค้าเท่านั้นแล้วหลังจากขอโทษเสร็จค่ะเธอก็พยายามจะเดินหลีกออกมาแต่ว่าแม่ค้าคนนี้กลับไปนินทาเธอใส่ร้านข้างๆว่าเธอเนี่ยหยิบของขึ้นมาแล้วไม่ปิดแล้วเดินมาจับเล่นทั้งๆที่ไม่มีเงินซื้อจนสุดท้ายค่ะเมื่อเธอเองเนี่ยได้ยินชัดๆค่ะแล้วก็กลายเป็นชนวนเหตุให้เกิดการโต้เถียงในคลิปที่กำลังกลายเป็นไวรัลที่กำลังถูกแชร์กันอย่างหนักในขณะนี้ซึ่งคลิปนี้ค่ะมีคนเข้ามากดไลค์มากกว่า เจ็ดหมื่น ครั้งและมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากค่ะโดยหลายคนก็วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของแม่ค้ารายนี้ว่ามีพฤติกรรมที่รุนแรงมีถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมซึ่งไม่เหมาะกับการเป็นแม่ค้าเลยและต่อมาค่ะทางด้านผู้โพสต์เนี่ยเจ้าของคลิปค่ะเขาก็ได้มีการลง อี พี สอง ต่อซึ่งมีการอธิบายเพิ่มเติมว่าเหตุการณ์ที่ปรากฏในคลิปเป็นช่วงก่อนปะทะเดือดหลังเธอโดนด่าครั้งแรกเธอเดินกลับไปถ่ายป้ายหน้าร้านเพราะตั้งใจจะโทรแจ้งเจ้าของร้านหากว่าแม่ค้าคนดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่เจ้าของร้านแต่ว่าเป็นเป็นเหมือนกับว่าเป็นลูกจ้างแต่ระหว่างเดินเข้าไปใกล้ร้านค่ะก็ถูกพูดประโยคเดิมซ้ำอีกครั้งว่าถามสิคะจะได้ฉลาดขึ้นทำให้เธอเองเนี่ยตัดสินใจค่ะหยิบมือถือขึ้นมาอัดคลิปเพื่อเป็นหลักฐานในทันทีค่ะโดยในโพสต์เดียวกันค่ะเธอยังชี้แจงอีกว่าตอนที่เธอหยิบของค่ะเธอก็มีกล่องช้อปปิ้งกล่องที่เธอซื้อมีถุงมีกล่องเนี่ยเต็มมือไปหมดและอีกมือหนึ่งก็ถือโทรศัพท์อยู่ซึ่งเธอบอกว่าการที่เธอจะไปเปิดกล่องเล่นอย่างที่ถูกกล่าวหาค่ะมันทำไม่ได้เลยและที่หยิบขึ้นมาดูก็เพื่อดูราคาค่ะซึ่งมีการติดราคาไว้ด้านหลังกล่องก็คือห้าร้อยห้าสิบบาทและหลังคลิปค่ะถูกแชร์ไปอย่างกว้างขวางชาวเน็ตค่ะก็ไปสืบจนพบว่าเจ้าของโพสต์ค่ะเจ้าของคลิปเนี่ยทำงานเป็นพิธีกร เอ็ม ซี งานนี้ค่ะเลยมีคนแซวว่าถึงว่าทำไมพูดเก่งด่าเก่งด่าไฟแลบเป็นจังหวะชัดเจนมาก ซึ่งหลายๆคนก็แซวค่ะว่าเธอเนี่ยด่าได้ชัดถ้อยชัดคำด่าลื่นไหลจนอยากดูต่อเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในเวลาต่อมาค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะทางด้านเพจตึกแดงวินเทจจตุจักรค่ะก็ได้ออกมาประกาศชี้แจงระบุว่าตึกแดงวินเทจขออภัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างลูกค้ากับผู้ค้า ซึ่งเผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์และสร้างความไม่สบายใจให้กับหลายท่าน เราขอยืนยันว่าตึกแดงวินเทจไม่ยอมรับพฤติกรรมใดๆที่ละเมิดความปลอดภัย ความเคารพหรือสิทธิของลูกค้า และเราจะดำเนินการตามกระบวนการที่เหมาะสมต่อไปอย่างจริงจัง ขอขอบคุณทุกคนทุกความเห็นและข้อกังวลที่แจ้งให้เราทราบ เรามุ่งมั่นทำให้ตึกแดงเป็นพื้นที่ที่ทุกคนเนี่ยรู้สึกมั่นใจและไว้วางใจได้เสมอ ขออภัยอย่างยิ่งต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้ และขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ให้การสนับสนุนตึกแดงวินเทจ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ทางด้านเพจตึกแดงมีการออกมาเคลื่อนไหวอย่างนี้ ก็ทำให้หลายๆคนค่ะ ก็จับตารอดูรอคอยว่าจะมีการแบบว่าไปลงโทษหรือว่าจะมีการไปพูดคุยกับทางด้านคุณป้าที่เป็นเอ่อทางด้านเจ้าของร้านดังกล่าวหรือไม่หรือมีการอัปเดตอะไรค่ะ ก็เอาเป็นว่าค่ะเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ ถ้ามีความอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวเราจะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในทันทีค่ะ
คือบอกว่า
ไม่ได้ว่าได้ยังไงก็มาหยิบอยู่แล้วไม่ได้เปิดด้วยไปกอกล้องดูถ้าเปิดอ่ะถ้าเกิดเปิดแล้วเอาเรื่องได้เลยพอดีไม่ได้เปิดค่ะหยิบมือเดียวมือนึงถือถุงอยู่จะเปิดได้ยังไง
มันชีวิต ก็เพิ่งไปปิดลงไปเมื่อกี้นี้เองมันคนไปเปิดคนไปดู
ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดค่ะไม่ได้ปิดหยิบมือเดียวจะใช้มือไหนเปิดอย่ามาโกหกกันหยิบปุ๊บบอกว่า
โอเคฉันโกหก
อยากฉลาดก็ถามสิคะพูดมาได้ยังไง
เอางี้ฉันก็บอกลูกค้าไปขำๆแต่คุณไม่ขำด้วยเลย
ขำอะไรคะมาด่าคนอื่นว่าโง่ขำเหรอยายแก่ป่านนี้มาด่าคนอื่นเขาว่าโง่มันสมควรไหม
ไม่ได้ด่า ไม่ได้ด่าคุณคิดลบ
ฮะจับดีๆนะเว้ยตั้งใจจะมาซื้อของทำลายวันดีๆของคนอื่นเลยอะแก่แล้วก็อยู่ส่วนแก่ดิด่าคนอื่นเขาว่าโง่แล้วพูดอย่างนี้ได้ไงขอโทษสักคำก็ยังดีนะป้า
ไม่คุณคิดลบเองฉันไม่ได้ว่า
คิดลบบ้าอะไรคนดูของเขาต้องหยิบแล้วบอกว่าป้ายห้ามหยิบไหนว่าป้ายห้ามหยิบไม่มีสักใบถ้ามีป้ายห้ามหยิบกูจะหยิบทำไม มึงไม่อยากให้หยิบมึงก็อย่าขายดิกูตั้งใจมาซื้อของกูก็ต้องหยิบดูมึงไม่ให้กูหยิบดูกูจะซื้อได้ยังไง วันหลังมึงติดป้ายดิว่าอย่าหยิบ อยากซื้อห้ามหยิบมึงติดป้ายไว้กูยังไม่หยิบ กูดูว่ากูจะซื้อพอมึงพูดกูเลยไม่ซื้อมึงบอกว่าอยากฉลาดก็ถามมึงด่าคนอื่นว่าโง่ได้ยังไงอีแก
หยิบคุณก็วางแล้วก็งง
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยแล้วป้าบอกว่าจับแล้วถามจะได้ฉลาด
ใช่จะได้ฉลาดไง
ไม่ได้มีใครโง่ค่ะป้าถ้าอยากรู้เดี๋ยวจะถามพอดีไม่ได้อยากรู้ค่ะหยิบขึ้นมาดูปกติค่ะ
ก็ไม่ได้ว่าก็ โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ถ้าวันหลังไม่ให้หยิบก็ติดป้ายว่าห้ามหยิบนะคะคุณป้า
ติดป้ายแล้วค่ะเดี๋ยวคุณไม่อ่านเองค่ะไม่เห็นภาษาไทยอะค่ะ
ไหนอะคะป้ายถ้ามีป้ายก็ขอโทษด้วยนะคะไม่เห็นค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไหนอะป้ายห้ามหยิบวันหลังติดเต็มๆเลยนะคะจะได้รู้ว่าจะได้ไม่ต้องหยิบ
ได้ ไม่ได้ไม่ไม่เรียนภาษาอังกฤษไป
ขายของไม่ต้องทำตัวปากตลาดก็ได้ค่ะป้า แก่แล้วให้เด็กเคารพหน่อยไม่ใช่แก่แล้วให้เด็กมาถอนงอกถอนหมอย
ด่าตัวเองหรือเปล่าเนี่ย หยาบคาย
คนเขาเดินมาดูดีๆป้าด่าคนอื่นก่อนมันสมควรไหมคะขายของก็น่าจะพูดจาดีๆนะคะ
ยังไม่ได้ด่าใครเลยตัวพูดเอง
ด่าว่าคนอื่นเขาโง่มันไม่ถูกต้องหรอกค่ะป้า
ไม่ได้ว่าโง่เลยค่ะ
ไม่อยากมาขายก็นั่งอยู่บ้านค่ะไม่ต้องออกมา
ไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องมาเดินค่ะ
นี่ตั้งใจมาซื้ออยู่แล้วค่ะเอาเงินมาซื้อค่ะซื้อมาหลายร้านแล้วมีตังค่ะมีตังจะซื้อ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าอยากรู้อะไรเดี๋ยวถามค่ะไม่ใช่ว่าไม่ถามแล้วมาด่าคนอื่นเขาว่าโง่ มีมารยาทบ้างนะคะยาย
อ่ามีมารยาทเหมือนกันค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์